บอลลูนฟอยล์เลข 5 จ้ะ มาดูวิธีการเป่ากันนะคะ
บอลลูนฟอยล์แบบนี้จะมีตัวเลขกับมีตัวอักษรนะคะ ซึ่งให้เรายกไว้ไปสื่อนะคะ ไปสื่อสำหรับชื่องานส่วนมากมักจะนิยมเป็นงานวันเกิดค่ะ วันนี้ของน้องอายุ 5 ขวบนะคะ เป็นงานวันเกิด บอลลูนฟอยล์พวกนี้จะมีไซส์ขนาดประมาณ 16 นิ้วนะคะ แล้วก็ 14 นิ้ว 40 นิ้ว แล้วก็ 42 นิ้วค่ะ ในวิดีโอนี้คือ 42 นิ้ว 40 นิ้วกับ 42 นิ้วสามารถอัดแก๊สเข้าไป อันนี้เป็นแก๊สฮีเลียมไม่ติดไฟนะคะ แล้วก็จะทำให้ลอย แต่ถ้าจะเป็นประเภทของ 16 นิ้วนะคะ พวกนั้นไม่ลอยนะคะ จะเป็นแค่เป่าลมธรรมดาเท่านั้นเองค่ะ เวลาเราอัดแก๊สก็คล้ายๆกับหัวยูนิคอร์นนะคะ ค่อยๆจับ ค่อยๆใส่แก๊สเข้าไปนะคะ เพราะว่าแก๊สพวกนี้มีแรงดัน แล้วก็จะต้องให้ผู้ชำนาญนะคะ มีอุปกรณ์ครบนะคะ เป็นคนทำให้จ้าเมื่อเราอัดแก๊สเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเชือกมามัดนะคะ พวกนี้ก็จะพร้อมลอยตลอดเวลาจึงต้องมีเชือกและตัวถ่วงมัดเขา จะลอยได้ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ตั้งคู่กับหัวไม้ยูนิคอร์นที่เราเพิ่งทำไปคลิปที่แล้วนะคะ รีวิวแบบนี้ชอบหรือว่าชอบงานลูกโป่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อย ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย
ปลาด้วยนะคะ
ลงมาอีกนิดนึงเพราะว่าเลข5บางทีตัวเขาตัวเตี้ยไงตัวเล็กไง
ความสูงนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปล่อยเชือกให้สูงขึ้นไป อันนี้เน้นว่าให้เตี้ยหน่อยเพราะว่าเจ้าของวันเกิดก็จะเป็นน้องตัวเล็กๆนะคะ ก็ไปจัดสถานที่สวยงามกันได้เลยค่ะ ไว้มีรีวิวลูกโป่งอีกนะ